Count the blessing. Count the blessing. นับพระพรของท่านดูทีละอัน นับพระพรซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรนั้น นับดูทีละอัน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน นับพระพรของท่านซึ่งพระเยซูประทาน Count the blessing. Count the blessing.
ผมต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตครอบครัวเพราะผมเกิดมาในบรรยากาศของครอบครัวคริสเตียนที่ดีพ่อแม่เป็นคริสเตียนคุณยายคุณย่าเป็นรุ่นที่หนึ่งคุณพ่อเป็นรุ่นที่สองผมเป็นรุ่นที่สามในบรรยากาศของครอบครัวคริสเตียนผมก็จะถูกปลูกฝังมาแบบคริสเตียนกินข้าวต้องอธิษฐานวันอาทิตย์อย่าไปไหนต้องไปโบสถ์เรียนละวีร้องเพลงอันนี้จะผูกพันผมตั้งแต่เด็กดังนั้นพื้นฐานครอบครัวของผมค่อนข้างที่จะอบอุ่น คำถามที่บอกว่าผมมีปัญหาในชีวิตผมน้อยมากปัญหาชีวิตที่ผมเกิดมาถึงแม้ฐานะครอบครัวทางบ้านจะยากจนแต่ชีวิตครอบครัวของผมพี่ พ่อแม่ญาติพี่น้องรักผม ผมก็เพื่ออันนี้คือการทรงนำที่พระเจ้าจัดเตรียมผมเพื่อจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเพื่อจะเข้ามาในการฝึกฝนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ทางด้านจิตวิญญาณนั้นถ้าจะถามว่าผมมีปัญหาและอุปสรรคไหมน้อยมากที่ผมแต่ผมรู้ว่าพระเจ้าได้เทพระพรให้ผมมากกว่า ที่จะให้ผมได้มาเป็นผู้รับใช้พระเจ้าถึงวันนี้ชีวิตผมไม่เคยไม่เคยเกกไม่เหลเกเร ผมไม่เคยผมมีเพื่อนที่ในมัธยม สมัยอยู่ในหมู่บ้านเขาสูบบุหรี่ดื่มเหล้าผมผมไม่แตะเหล้าบุหรี่ผมสามารถนั่งเป็นเพื่อน คนที่สูบบุหรี่ได้ดื่มเหล้าได้แต่ผมไม่แตะ มีเคยเพื่อนให้ชิมให้ลองเราอาจจะเคยชิมเคยลองแต่ว่าเราไม่เคยติดหลังจากนั้นเมื่อเราเป็นพยานว่าเราเป็นคริสเตียน เพื่อนก็จะเป็นคนปกป้องผมบอกว่าผมไม่ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่แม้แต่โตเป็นหนุ่มสาว เรียนเรียนพระคริสตธรรมแต่เราสามารถคุยเรื่องพระเจ้าให้เขาฟังได้โดยเราไม่ต้องดื่มนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกมั่นใจว่าอันนี้คือที่ผม พระเจ้าทรงนำและปกป้องผมให้พ้นจากอุปสรรคทั้งมวลได้ ชีวิตครอบครัวผมค่อนข้างอบอุ่นผมเป็นเด็กละวีที่ดี ผมเป็นนักชนที่ดีและผมเป็นสมาชิกที่ดีของคริสตจักรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับมาจากพื้นฐานครอบครัวก็คือว่าผมเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองเพราะเป็นลูกคนสุดท้องแล้วก็พูดภาษาไทยไม่ชัด เมื่อผมขึ้นไปนำริบราชการ เพื่อนจะล้อมากแต่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงผมในทางที่ดีขึ้นในการฝึกพูดในการให้มีความมั่นใจตัวเองในการที่จะปรากฏต่อสมาชิกในคริสตจักรการที่จะยืนร้องเพลงการที่จะยืนนำเพลงการที่จะนำนิพพการการที่จะเทศนาซึ่งอดีตเมื่อผมเป็นนุชนผมไม่กล้าทำ ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงเลือกมีหมายสำคัญผมตั้งแต่เด็กผมไม่มีเหตุการณ์อะไรพิเศษเหมือนพยานชีวิตเหมือนคนอื่นๆผมสำนึกในพระคุณของพระเจ้าว่าชีวิตของผมครอบครัวของผมเป็นของพระองค์นั้นชีวิตของผมจะรับใช้พระเจ้าจนกว่าที่ผมจะหมดแรงในโลกนี้หรือจากโลกนี้ไป
เมื่อทะเลต้องพบมรสุม แปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไรที่พักพิง
พักพิงในพระเจ้าเพลงนี้ให้เรารู้ว่าแม้เราจะมีอุปสรรคมีความสุขมีความทุกข์ พระเจ้าจะเป็นคำตอบสุดท้ายสำหรับชีวิตเสมอ และเมื่อเราพักพิงในพระเจ้าเมื่อเรารับใช้พระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองดูแลและประทานสิ่งดีที่สุดให้แก่เรา ไม่จำเป็นต้องมีฐานะดีไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งสูงแต่สันติสุขนั้นมาจากพระเจ้าที่จะเกิดขึ้นในจิตใจในครอบครัวของเรา ที่เราสัมผัสได้ชีวิตของผมที่เหลืออยู่ ผมจะต้องพักพิงในพระเจ้า
พักพิงในพระเจ้า พักพิงใน พระองค์พระทรงเป็น ศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า พลังความรอดบาททรงเป็นโล เป็นกำบังที่เข้มแข็ง และต่อไปนี้ฉัน จะไม่ ต่อสู้ เพียงลำพัง